สวัสดีครับ ผมจะสอนวิธีการติดตั้งเทมเพลตนะครับ หรือว่าธีมให้กับ Joomla นะครับ เพื่อที่จะให้เว็บไซต์ของเรานี้ มีลักษณะตามที่เราต้องการนะครับ ทั้งสีสันรูปแบบหน้าตานะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ Google นะครับ ดอท คอม ค้นหานะครับ Joomla นี่ครับ เทมเพลต ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ผมก็จะเลือกเอาตัวนี้นะครับ จูมล่า ยี่สิบสี่ ดอท คอม นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเทมเพลตฟรีให้ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Joomla หนึ่งจุดห้า นะครับ เวอร์ชัน Joomla หนึ่งจุดหก นะครับ ตอนนี้ก็จะมี หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ เวอร์ชันของ Joomla แต่ถ้าเราติดตั้งเวอร์ชันไหนนะครับ ก็ลงเทมเพลตตามนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็มาดู preview ดูนะครับ ว่าเราอยากได้สีสันหน้าตารูปแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ตรงนี้ Joomla หนึ่งจุดห้า Template นะครับ Preview ดูตรงนี้นะครับ เป็นรถแข่งนะครับ หน้าตาสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เราจะมาลองดาวน์โหลดตัวนี้มาใช้นะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งครับ ติ๊กที่ปุ่ม I agree to the above term นะครับ ยืนยันนะครับ ดาวน์โหลด มาแล้วครับ นี่เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดนานสักนิดนึงนะครับ ต่อไปเรามาที่เว็บของเราเลยนะครับ Blue ไอ ที นะครับ เข้ามาที่ผู้ดูแลนะครับ slash administrator เข้าระบบผู้ดูแลนะครับ แอป admin รหัสผ่าน ตรงนี้เราได้ติดตั้งภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นภาษาไทยอ่านง่ายนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนขยายนะครับ ตอนนั้นที่เป็นภาษาภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นคำว่า extension อ่า พอมาเป็นภาษาไทยจะแปลว่าเป็นส่วนขยาย แล้วก็คลิกติดตั้งนะครับ ไฟล์ใกล้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป Copy มาไว้หน้า Desktop อ่าเรามาดูข้างหน้าเว็บกันก่อนนะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะครับ หน้าเว็บจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลือกชุดไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานี่ครับ Racing Club นี่ Template Open นะครับ อัปโหลดไฟล์อ่า เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ไม่สามารถสร้าง Directory ตรงนี้ได้นะครับ Template เราต้องไปทำให้เขียนทับได้ก่อนนะครับ ในส่วนของ Template คือโฟลเดอร์นี้ครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอเค เลือกไฟล์ใหม่อีกครั้งครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนหน้าตาข้างหน้านี้ให้เป็นเทมเพลตที่เราต้องการนะครับ มาที่ส่วนขยายนะครับ การจัดการเทมเพลต อ่า เทมเพลตที่เราเอามาคือตัวนี้นะครับ ติ๊ก แล้วก็ค่าปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูที่ข้างหน้าเว็บครับ กด refresh หรือว่า เอฟ ห้า อีกครั้งหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนเทมเพลต